ประกวดกี่ตัวคะ
ประกวดอยู่6ตัวครับ
ประกวดครั้งแรกแล้วได้รางวัล ถือว่าเป็นเกียรติบัตรกับทางฟาร์มของเราด้วยทางสำนักบารมีแม่ผีเสื้อสมุทรด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณแม่นะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมกระบือควายไทยที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ครั้งที่ 11 และที่อยู่ข้างๆคุณแม่นะคะโหตอนนี้เป็นที่โด่งดังทางช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องเหมือนกัน ก็คือท่านฤาษีเกรียงไกรนะคะ ซึ่งเป็น สำนักบารมีแม่ผีเสื้อสมุทรและวันนี้ส่งควายเข้าประกวดด้วยไหมคะ
ส่งครับผม
ตอนนี้ชื่อพายสยาม
พายสยาม88ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้
วันนี้ได้ที่4ถือว่าสุดยอดครับผม
ประกวดครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกครับผมครับผม
โอ้ครั้งแรกแล้วได้รางวัล
สนามใหญ่
จ้ะ
สนามเกียรติยศครับ
เกียรติยศเลยใช่ไหมโอ้โห
ครับผมอย่างเกียรติยศนะครับผม
และได้ที่สี่ด้วย
ครับ
โอ้แสดงว่ามีประกวดกี่ตัวคะ
ประกวดอยู่6ตัวครับ
6ตัวแล้วนี่เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครั้งแรกเลยครับ
โอ้ครั้งแรกเราได้รางวัลมาด้วย
ครับผม
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมคะวัน
ประสบความสำเร็จครับผม
โอ้โหประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะนี่ประกวดครั้งแรกแล้วได้รางวัล ถือว่าเป็นเกียรติบัตรกับทางฟาร์มของเราด้วยทางสำนักบารมีแม่ผีเสื้อสมุทรด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เป็นไงคะพี่เต๋อเป็นไงบ้างตัวนี้
สวยครับสวย
สวยและมีกรรมการว่ายังไงบ้างคะพายสยาม
อ๋อวันนี้ไม่ตัดสินเลยครับเพราะว่าทางด้านทาง ท่านรัฐมนตรีมามอบอย่างเดียวเลย
โอ
ครับผม
้ แล้วกรรมการให้ พายสยามนี่จุดเด่นของพายสยามนี่คืออะไรนะคะ
ผิวพรรณสวยงาม
ผิวพรรณสวยงาม
ครับผมผิว
สวยไหมนี่อันนี้สวยไหมพี่เต๋อ
สวยสวย
สวยจริงๆเป็นเผือก
พรรณสวยงามครับ
ได้ที่สี่นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนแล้ว
ครับผมครับผม
อนาคตต่อไปก็มีปีต่อถัดไปก็จะนำเข้าประกวดเลยใช่ไหมคะ
ครับผมเพิ่งเอามาบำรุงไม่กี่ไม่มันไม่เต็มที่ใช่ไหมครับมันยังไม่เต็มที่
กี่วันตัวนี้บำรุงได้กี่วัน
20 กว่าวันเลยครับ
20 กว่าวันแล้วส่งเข้าสนามเลยเหรอคะ
ครับผม ครับผมมาบำรุง20
โอ้โห
กว่าวันครับผม
เป็นไง
ถ้าเอามาบำรุงเป็นเดือนหลายๆเดือนน่าจะ
ค่ะ
ไปครับ
ไปไกลใช่ไหม
ไปไกลครับผม
ถือว่าคุณแม่มองว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะคะวันนี้นะคะ
ครับผมลงไปครับ
ค่ะยังไงวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจกับทางฤาษีเกรียงไกร
ครับผม
นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านด้วยเหมือนกันสำหรับรายการประกวดในครั้งนี้นะคะ
ครับผม ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ